เดิมทีเนี่ยมีการสันนิษฐานว่าพระธาตุของเราเนี่ยที่ชื่อว่าพระธาตุม่อนพระเจ้าหลาย น่าจะสร้างมานานกว่าพันปีแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้มีการจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ หรือว่าใครเป็นคนสร้าง แต่การสันนิษฐานจากร่องรอยของสถาปัตยกรรม หรือว่าการก่อสร้างแบบล้านนา น่าจะมีอายุมานานกว่าพันปี
ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ กับงานด้านอวกาศที่ยิ่งใหญ่แห่งปี Thailand Space Week 2024 Converging Technology Connecting People งานนี้คนที่ชื่นชอบเทคโนโลยีอวกาศต้องไม่พลาด เราขนทัพหน่วยงานต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศมาโชว์เพียบ พบกัน 7-9 พฤศจิกายนนี้ฮ9-10 Impact เมืองทองธานีครับ ด้วยลักษณะภูมิประเทศเป็นยอดเขาที่สูงกว่าเขาลูกอื่นๆ ซึ่งในบริเวณนั้นมีพระธาตุโบราณ และพระพุทธรูปสำริดเป็นจำนวนมาก พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีตำนานสอนใจคนรุ่นใหม่ ชาวบ้านเรียกเขาลูกนี้ว่า พระธาตุม่อนพระเจ้าหลายครับ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับใน EP นี้ผมจะพาทุกคนไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่ที่เราจะไปอยู่ที่จังหวัดเชียงราย เหนือสุดแดนสยาม อยู่ที่ตำบลแม่เจดีอำเภอเวียงป่าเป้านั่นเองครับไฮไลท์ของเราก็คือ วัดพระเจ้าหลวงหรือว่าที่ที่เราจะไปนะครับ พระธาตุม่อนพระเจ้าหลายนั่นเองครับแต่ก่อนที่เราจะไปได้นั้น ผมจะเช็คสถานการณ์น้ำท่วมภัยพิบัติธรรมชาติตอนนี้ก่อนว่าที่จังหวัดเชียงรายนะครับเวียงป่าเป้าที่เราจะไปเป็นยังไงกันบ้าง ผมจะเช็คด้วยระบบนี้เลย ระบบสนับสนุนการตัดสินใจ เพื่อการบริหารจัดการพื้นที่ภัยพิบัติGISTDA เช็คดูแล้วครับที่เชียงรายตอนนี้ก็มีน้ำท่วมหลากหลายพื้นที่เลย เว้นแต่เพียงว่าที่ที่เราจะไปอำเภอเวียงป่าเป้า ไม่เจอน้ำท่วมนั่นเองครับซึ่งระบบนี้เนี่ยสามารถเช็คได้ทั่วประเทศนะครับว่าตอนนี้มีจังหวัดไหนน้ำท่วมที่ไหนบ้าง และคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยบ้านเรือนประชาชนมีความเสียหายมากน้อยเท่าไหร่นะครับรวมถึงเจาะลึกลงไปในแต่ละจังหวัดว่าอำเภอไหนที่น้ำท่วมอยู่อย่างที่บอกไปครับว่าที่ที่เราจะไปนั้นเวียงป่าเป้าตำบลแม่เจดีไม่ท่วม เพราะฉะนั้นเดินทางได้หายห่วงปลอดภัยครับ แต่จุดแรกที่เราจะมาพักรถกันนะครับ ที่นี่ก็คือน้ำพุร้อนแม่ขจานหรือว่าน้ำพุร้อนทวีสินนั่นเองครับเมื่อคืนผมลงเครื่องที่เชียงใหม่ ตื่นแต่เช้าหน่อยขับรถมาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับจะมาถึงจุดพักรถตรงบริเวณนี้ ชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังครับว่าในอดีตพื้นที่แห่งนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ที่ไม่มีชุมชน ไม่มีคนอยู่อาศัย ไม่ได้มีหมู่บ้านนะครับจะมีก็เพียงแต่สัตว์ป่าน้อยใหญ่ของจังหวัดเชียงราย เขามาทำอะไรที่นี่ครับ ตรงนี้มันจะมีโป่งดินครับที่สัตว์ป่า เขาจะมากินดินเสริมสร้างแร่ธาตุให้ตัวเองแข็งแรง ต่อมาครับก็ได้เป็นจุดแลกเปลี่ยนสินค้าขายของกัน ระหว่างคนเชียงใหม่และก็คนเชียงราย พัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆ เป็นจุดพักรถ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวร้านกาแฟร้านอาหาร ข้างในเขามีให้บริการนะครับ เราสามารถเอาเท้าเนี่ยไปแช่ในน้ำพุร้อนได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และมีบริการนะครับลวกไข่หรือว่าต้มไข่นะครับเขาก็จะให้เอาไข่ต้ม อย่างเช่นเป็นไข่ไก่ไข่นกกระทาไปต้มเองได้เอาพูดมาขนาดนี้อยากเห็นภาพเดี๋ยวผมจะพาไปแช่เท้าให้เห็นกันว่า ด้านในเนี่ยจุดแช่เท้าน่าสนใจยังไงก่อนที่เราจะไปเดินขึ้นบันไดวันนี้บอกว่า300กว่าขั้นให้หนำใจ ไปลุยกัน ตอนนี้นะครับผมมาถึงที่แช่เท้าแล้วเดี๋ยวผมจะเอา เท้าจุ่มลงไปละ โอ้ โห ร้อนจัดเลยอะโอ้โหขาแดงเลยโอ้โหแดงแดงแป๊ดเลยโอ้ย ตอนนี้นะครับเรามาถึงสถานที่ที่เราจะเดินขึ้นไปแล้วนะครับนี่ก็คือวัดพระเจ้าหลวงไฮไลท์ของเราก็คือข้างบนเลยฮะม่อนพระเจ้าหลายแต่อย่างที่เห็นครับว่าผมไม่ได้มาคนเดียวสวัสดีครับพี่ปิติ
สวัสดีครับ
พี่ปิติคือนัก GIS ชุมชนที่ได้ทำงานร่วมกันกับ GISTDA ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อ๋อเป็นคนเชียงรายเลย
เป็นคนเชียงราย
เขาบอกว่าระยะทางการเดินขึ้นนะครับมีด้วยกัน2วิธีการขึ้นไปก็คือจะขับรถขึ้นไปก็ได้หรือเราจะเดินขึ้นไปก็ได้วิธีการที่เราจะขึ้นไปถ้าเป็นพี่ปิติจะขับรถขึ้นไปหรือจะเดินไปครับพี่
อืมเดินเดินขึ้นดีกว่าครับเดินดีกว่าครับถือว่าทดสอบกันแล้ว
คนพื้นที่บอกว่าเดินขึ้นเราก็ต้องเดินขึ้นนั่นเดี๋ยวเราไปเดินขึ้นกันจะได้เห็นความสวยงามด้านบนด้วยเห็นบอกว่าข้างบนเนี่ยน่าจะเห็น
<laughs> วิวสวย
มุมมองรอบๆเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ไปนั่นเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันไปครับ พี่ปิติก็ยังไม่เคยมาใช่ไหมครับที่นี่
ยังครับมาครั้งแรกเลยครับวันนี้ครับ
โอ้ ยแต่ดูอย่างนี้ไม่ไกลมากชิวๆผมเช็ค
ใช่ครับ
สภาพอากาศรวมถึงสถานการณ์น้ำท่วมครับก็
ครับ
ที่เรามาเนี่ยก็ไม่ท่วมแต่ว่าก็เห็นว่า ฝนตกตลอดแทบจะทั้งวันทั้งคืนเลยช่วงนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่บ่อยครับช่วงนี้ครับ
เดินขึ้นมา ใกล้จะถึงแล้วนะครับแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเห็นข้างหลัง ว้าว ข้างหลังเราเป็นวิวทุ่งนานะครับสวยมาก ถึงพระธาตุแล้วนี่ก็คือพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายนั่นเองครับพี่ปิติเป็นไงบ้างครับเดินขึ้นมา336ขั้นครับผม
ขึ้นมาข้างบนก็หายเหนื่อยเลยนะครับ
<laughs> มองไปวิวรอบๆเนี่ยโหเห็น
สวยงามนะครับ
อำเภอของเรานี่สวยสดงดงามแล้วก็ต้นไม้เต็มไปหมดเลยผมเล่าคร่าวๆให้ทุกคนฟังนะครับว่าพระธาตุของเราเนี่ยที่ชื่อว่าพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายน่าจะสร้างมานานกว่าพันปีแล้วครับพี่ปิติแต่ว่าไม่ได้มีการจารึกไว้ในประวัติศาสตร์หรือว่าใครเป็นคนสร้างแต่การสันนิษฐานจากร่องรอยของสถาปัตยกรรมหรือว่าการก่อสร้างแบบล้านนาก็เลยเข้าใจว่านี่แหละน่าจะมีอายุมานานกว่าพันปีแต่ที่เห็นใหม่ๆด้านหลังครับพี่ปิติเพราะว่าเขาได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์หรือว่าการสร้างองค์ใหม่ครอบทับองค์เดิมนั่นเองครับจะมีพื้นที่นะครับความกว้างของด้านล่างของฐานเนี่ยประมาณ25เมตรสูง49เมตรสูงมากๆเลยครับพอเราขึ้นมาครับมองไปรอบๆครับพี่ปิติจะเห็นว่าโอ้โหที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆเลยไม่ได้มีสัมปทานป่าไม้ไม่ได้มีการบุกรุกป่าเขาบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่อนุรักษ์นะครับในพื้นที่ของโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติกว่า 3,000 ไร่เราเลยเห็นว่าป่าแห่งนี้มันมีความอุดมสมบูรณ์มากๆครับที่แถวนี้เมื่อก่อนเขาก็โดนบุกรุกป่าทำมาเป็นสัมปทานป่าไม้ตัดไม้ทำลายป่าแต่ทุกวันนี้ก็กลับมาสวยงามและเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติจากโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินั่นเองครับไหนๆเรามาที่นี่ทั้งทีผมว่าเดี๋ยวเรามากราบขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลและเห็นบอกว่าวันนี้ท่านเจ้าอาวาสก็รอต้อนรับเราอยู่เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบท่านด้วยแล้วเดี๋ยวไปเจอท่านเจ้าอาวาสข้างใน
ครับผมครับ
โอเคไปกันครับ สวยมากเลยนะพี่สูงมากเลย49เมตรพี่บอก เมื่อกี้นะครับผมพาทุกคนเข้าไปทำบุญมาได้ไปเจอหลวงพ่อทวินนะครับท่านก็ทรงเล่าประวัติที่นี่ให้ฟังคร่าวๆเราได้เห็นว่าโอ้พระธาตุองค์เล็กที่มาที่ไปของพระธาตุม่อนพระเจ้าหลายมาได้ยังไงได้มีการใช้ผ้าผ่านรอบพระธาตุก็เอาบุญมาฝากทุกคนนะครับขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขความเจริญนะครับแล้วก็เฮงๆไปด้วยกันแต่ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าเทคโนโลยีอวกาศมีส่วนร่วมในการช่วยอนุรักษ์ผืนป่าให้อุดมสมบูรณ์ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปฟังดร.สยามละววิโรจน์วงศ์ผู้อำนวยการสำนักประยุกต์และบริหารภูมิสารสนเทศจาก GISTDA ไปฟังกันเลยครับ
ตัวข้อมูลดาวเทียมก็คือหรือภาพถ่ายดาวเทียมที่เรารู้จักกันเนี่ยในการที่จะคอยติดตามนะครับพื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทยว่าพื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับแล้วป่าเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังใช้ในการที่จะติดตามสถานการณ์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการบุกรุกพื้นที่ป่าการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ป่าต่างๆในส่วนของการใช้เทคโนโลยีอวกาศนะครับหรือข้อมูลจากดาวเทียมนะครับก็สามารถที่จะทำให้เราคล้ายๆมีดวงตานะครับในการสอดส่องนะครับแล้วก็เฝ้าระวังตลอดเวลานะครับว่าพื้นที่ป่าตรงไหนนะครับมีการถูกบุกรุกไปแล้วบ้างและตรงไหนเนี่ยต้องเข้าไป บริหารจัดการพื้นที่ตรงนั้นนะครับหรือควบคุมนะครับหรือทำการฟื้นฟูนะครับสภาพพื้นที่ป่าตรงนั้นให้กลับคืนมาครับโครงการ GI มีการทำงานร่วมกันกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนะครับในการที่จะใช้ข้อมูลดาวเทียมในการติดตามสภาพพื้นที่ป่าเพื่อที่เราสามารถที่จะแยกประเภทของป่าออกมาเพื่อจะใช้ข้อมูลตรงนี้ในการที่จะประเมินนะครับการกักเก็บคาร์บอนของพื้นที่ป่าในบริเวณภายใต้โครงการนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่สำคัญเลยในอนาคตนะครับที่เราจะสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีทางด้านอวกาศนะครับหรือภูมิสารสนเทศเนี่ยในการที่จะประเมินนะครับในการกักเก็บคาร์บอนนะครับของพื้นที่ป่าทางประเทศได้แล้วก็จะนำไปสู่ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะครับที่จะมาส่งเสริมนะครับทำให้เราสามารถที่จะดูแลฟื้นฟูพื้นที่ป่าไม้แล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากการที่เราดูแลนะครับแล้วก็ฟื้นฟูสภาพพื้นที่ป่าไม้เนี่ยให้ออกมาในรูปของเรื่องคาร์บอนเครดิตในอนาคตได้ครับนะครับอยากให้ประชาชนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเองหน่วยงานเอกชนนะครับรวมถึงประชาชนด้วยเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลดาวเทียมเองนะครับหรือข้อมูลทางด้านภูมิสารสนเทศในด้านป่าไม้นะครับให้อย่างง่ายเพื่อทุกคนเนี่ยสามารถที่ใช้ข้อมูลตรงนี้เป็นการบริหารจัดการในเรื่องของการจัดการพื้นที่ป่านะครับหรือแม้กระทั่งใช้ข้อมูลตรงนี้ในการที่จะไปต่อยอดพัฒนาเป็นเครื่องไม้เครื่องมืออื่นๆนะครับหรือแม้กระทั่งพัฒนาเป็นในรูปแบบของธุรกิจนะครับหรือที่เราเรียกว่าเศรษฐกิจสีเขียวในอนาคตต่อไปได้อย่างง่ายครับ
เราได้เห็นแล้วครับพี่ปิติว่าภาพถ่ายดาวเทียมมีความสำคัญในการช่วยอนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้ยังไงบ้าง แต่ว่าก็อยากจะรู้ครับว่า แล้วตกลงคำว่านัก GIS ชุมชนคืออะไรครับพี่ปิติ
จริงๆแล้วนะ GIS ชุมชนเนี่ยครับคือเราเอาเนี่ยครับคนในชุมชนเราเนาะ
อืม
ได้เอาระบบสารสนเทศ GIS ดาวเทียมต่างๆมาใช้ในพื้นที่การจัดการทรัพยากรของเรานะไม่ว่าที่ป่าที่พื้นที่การเกษตรหรือว่าในชุมชนของเรา
อ๋อ ครับ อืม
เราจะมีการเอาระบบสารสนเทศมาใช้ระบบในการ
อ๋อ อืม
จัดการทรัพยากร จริงๆแล้วนะ GIS เนี่ยเขาก็เก่งเนาะ
อืม
ในด้านวิชาการในหลักการแต่ ในพื้นที่บริบทจริงๆเนี่ยผมว่าชุมชนก็มีความสำคัญเพราะว่าอย่างผมเนี่ยไม่ได้เก่งเรื่องวิชาการแต่อาจจะเป็นเทคนิคในพื้นที่ภูมิศาสตร์ในพื้นที่เรารู้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหน
อืม อ๋อ นั่นหมายความว่านัก GIS ชุมชนได้มีการเอาเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยมาใช้อย่างเช่นการดูภูมิศาสตร์ การดูพื้นที่ต่างๆ จัดการพื้นที่ยังไงให้อุดมสมบูรณ์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่หน้า GIS ชุมชนเนี่ยผมคิดว่าเราต้องสร้างเครือข่ายและพัฒนาหน้า GIS ชุมชนให้มากขึ้นเพราะว่าทุกชุมชนถ้ามีหน้า
อืม อืม
GIS ชุมชนเนี่ยช่วยในการทำฐานข้อมูลเนี่ย
อืม
จากที่ภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยมาลงพื้นที่ในจุดไหนบ้างที่ควรแก้ไขเนี่ย จะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วก็แก้ไขได้ตรงจุดที่ชุมชนต้องการด้วย
อืม
การแก้ไขทรัพยากรต่างๆและการจัดการที่ดินเนี่ยมันจะได้ควบคู่กันไปทุกทางที่
อ๋อ
ชุมชนต้องการอยากให้แก้ด้วยนะครับ
ครับ อืมเห็นภาพเลยเพราะว่าการมีองค์ความรู้แล้วข้อมูลแล้วคนที่จะลงมาใช้ได้จริงและเข้าใจพื้นที่จริงๆก็คือคนในชุมชน
ใช่ครับ
จึงเกิดนัก GIS ชุมชนขึ้นมาเพราะว่าเขาเป็นคนที่รู้จักภูมิศาสตร์พื้นที่บริเวณนั้นดีที่สุด แล้วเราก็เอาข้อมูลของเทคโนโลยีมาช่วยประยุกต์ใช้อีกทีหนึ่งให้มันเกิดขึ้นได้จริงยิ่งเรามีนัก GIS ชุมชนมากเท่าไหร่จะช่วยพัฒนาพื้นที่แห่งนั้นแล้วก็ฟื้นฟูให้เห็นว่าโอ้ข้างหลังเนี่ยอุดมสมบูรณ์แค่ไหนเนี่ยก็คือความร่วมมือกันของ GISTDA และก็นัก GIS ชุมชนเดี๋ยวเราจะไป ม่อนพระงามกัน
ครับ
ไปกราบพระองค์สุดท้ายแล้วไปดูความสวยงามบริเวณนั้นด้วยเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าป่าเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆมีการอนุรักษ์เกิดขึ้นอย่างที่เล่าไปแล้วก็ได้มีโอกาสคุยกับหลวงพ่อก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติทำให้ป่าแห่งนี้กว่า 3,000 ไร่อุดมสมบูรณ์มากแค่ไหนเดี๋ยวเราไปม่อนพระงามกันครับ
ครับผมครับ
ไป นี่โอ้โหแบบ พระประธานเราใหญ่มากเลยนะพี่นะ
ครับ
พาไปดูข้างบนกัน เดินขึ้นเขากันทั้งวันเลยครับวันนี้ ผมพาพี่ปิตินะครับมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนี่คือพระประธานธรรมะเฉลิมพระเกียรติครับเป็นพระประธานนะครับที่มีรูปร่างลักษณะก็คือเป็นประธานพรมีหน้าตักกว้างถึง69เมตรและสูง109เมตรครับเรามองไกลจากตรงนู้นเรามาจากตรงนั้นครับพี่ปิติพระธาตุเรา
ใช่
แล้วก็เดินมาในฐานะที่พี่ปิติเป็นนัก GIS ชุมชนมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ไหมครับ
ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับโดยเฉพาะคนในชุมชนเนี่ยถ้ามีเยาวชนมีอะไรเนี่ยผมคิดว่ามาสนใจมาเป็นหน้า GA ชุมชนและมาช่วยพัฒนาหมู่บ้านของตัวเองท้องถิ่นของตัวเองนะครับที่นี่เนาะก็ถือว่ามีการจัดการทรัพยากรที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ
คนในชุมชนเด็กรุ่นใหม่มาเป็นนัก GIS ชุมชนกันเยอะๆจะได้ช่วยเหลือพัฒนาพื้นที่ของเราทั้งความอุดมสมบูรณ์ทั้งการเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหลือกันเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาพี่ปิติไปกราบพระหน่อยคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าโอ้วันนี้มาแล้วอยากจะมากราบไหว้แบบพวกเราก็มาได้เนาะที่จังหวัดเชียงราย
ใช่ ใช่ครับ
สวยงามขนาดนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเวียงป่าเป้าแต่ว่าครั้งหน้าGISTDA และผมโจวี่จะพาทุกคนไปที่ไหนติดตามให้ดีห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ